อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้กันครับ เป็นเจ้า shark นะครับ ปลาฉลามสีชมพูนะ โอ้วิ่งช้ามากเลยครับปลาฉลามตัวนี้ โอ้แต่เวลามันสั่นเนี่ยหมุนเร็วๆนะ ต่อไปเป็น zebra แล้วก็ horse มาวิ่งแข่งกัน ไปเลย โอ้ มานี้ต่อไป buffalo ควายนะครับเป็นเจ้าควาย Dog สุนัขแล้วก็ pig หมู โอ้มันวิ่งสะปัดสเป๋เลยนะเนี่ยดูสินะ โอ้ แล้วก็ cat ปู monkey ว้าว โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye.